สวัสดีครับ สบายขับขี่กับ อีซูซุ ตอนนี้เรามาคุยเรื่องเบรกกับอุปกรณ์ที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จักและวิธีตรวจสอบครับ เมื่อพูดถึงเบรกก็มักจะรู้จักดิสเบรก ดรัมเบรก ผ้าเบรก จานเบรก และแป้นเบรก จริงๆ แล้วอุปกรณ์ที่สำคัญมากอีกตัวคือหม้อลมเบรกหรือ power brake เพื่อช่วยเพิ่มแรงเบรกจากการเหยียบเบรก ซึ่งจะมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆ คือหม้อลมสุญญากาศและหม้อลมไฮดรอลิก หม้อลมสุญญากาศก็จะมีแบบชั้นเดียวและ สอง ชั้น โดยเครื่องยนต์ดีเซลจะมีปั๊มสุญญากาศมาเป็นตัวสร้างสุญญากาศ ถ้าเป็นเบนซินจะใช้การส่งอากาศจากหม้อลมเข้าสู่ท่อไอดี และเครื่องยนต์ isuzu ดี ดี ไอ Blue Power นั้น เราใช้หม้อลมเบรกแบบ สอง ชั้น เพิ่มพลังในการเสริมแรงเบรกเพียงแต่เบรกเบาๆ ส่วนหม้อลมไฮดรอลิกจะใช้แรงดันไฮดรอลิกจากปั๊มพวงมาลัย Power มาสร้างแรง ตอนหน้ามาคุยกันต่อ สวัสดีครับ